สวัสดีครับ ผม Lert Sinthuwa ข้าราชการบำนาญสปปสมุทรปราการเขต 2 วันนี้จะเป็นการมาแนะนำเกี่ยวกับการเหยียบตะกร้อ หรือว่าเล่นลูกหน้าเน็ตเหยียบ ทรงตะกร้อแล้วก็เหยียบตะกร้อลงฝั่งตรงข้าม เป็นลักษณะเป็นการเล่นลูกหยอดหน้าเน็ตนะครับ แต่ก่อนอื่นขอ ทบทวนการวอร์มก่อนนะครับ 1 2 3 4 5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 ต่อไปกล้ามเนื้อ8มัดนะครับมัดที่ 1 1 2 3 4 5มัดที่ 2 1 2 3 4 5มัดที่ 3 1 2 3 4 5มัดที่ 4 1 2 3 4 5มัดที่ 5 1 2 3 4 5มัดที่ 6 1 2 3 4 5มัดที่ 7 1 2 3 4 5มัดที่ 8 2 3 4 5มัดที่ 7 3 1 2 3 4 5มัดที่ 8 3 1 2 3 4 5นะครับเอาข้อต่อและกล้ามเนื้อ8มัดไปแล้วต่อไปก็เป็นการฉีกขา เพื่อประโยชน์ในการยกขึ้นเหยียบ ตะกร้อหน้าเน็ตหรือกระโดดขึ้นฟาด จะได้สูงเหนือเน็ตนะครับ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5เสร็จแล้วก็ฝึกท่าตะกร้อครับ ต่อไปด้านหน้าหลังครับ ต่อไปเตะขาสูงครับ เทคตัวเพื่อฟาดครับ ยกซ้ายเตะขวา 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 ต่อไป ยกขวาเตะซ้าย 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 ยกเตะซ้าย ต่อไป การ เหยียบตะกร้อลงหน้าเน็ตก็จะมีท่าอยู่เหมือนกันครับ ท่าโดยการ เหยียบอย่างนี้นะครับ กระเทกตัวเท้าคู่ก็ได้ครับ เท้าคู่อย่างนี้ก็ได้ ตัว เท้าคู่เหยียบลงไปเลยครับ ฝึกท่าตะกร้อเหยียบตะกร้อคู่ อย่างนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นการเหยียบด้วยเท้าขวานะครับ เหยียบด้วยเท้าขวา เหยียบด้วยเท้าขวานะครับ เราสามารถเหยียบลงมุมซ้ายมุมขวา ตรงกลางได้นะครับ เพื่อทำแต้ม พลาดสองลูกแล้ว One, two, three เหยียบนะครับ ถ้าเล่นจริงๆ ใช้แค่สามลูกนะครับ ลูกที่หนึ่งรับ ลูกที่สองชง ลูกที่สามเหยียบ จะเล่นได้แค่สามนะครับ นะครับ ดูให้ดีนะครับ One, two, three เราอาจจะซ้อมเดาะให้ได้เยอะๆ ก็ได้ One, two, three หรือจะใช้สามครั้งตามกติกาก็ได้ครับ เหยียบไปเลยอย่างนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ